เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับนาย ATA Watsho กับเกมเค็มจริงอิมแพ็คกันเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเป็น quest เร่งด่วนสักหน่อยนะครับก็ เพิ่งอัปเดตมาไม่นานเมื่อตอนตี 3นะถ้าเวลาไม่ผิดพลาดนั่นก็คืออีเวนต์ใหม่ ร้านสินค้าหายากนะครับผมเนี่ยมีเวลา6วัน 15 ชั่วโมง ให้กดเข้ามานะครับมันจะมีภาพโดยกิจกรรม เห็นไหมตรงนี้นะสัญลักษณ์นี้ที่อยู่ข้างบนไปที่ผมกดนะน่าจะดูกันทันนะครับผม แล้วก็เราจะเปิดดูเพื่อดูเบาะแสนะครับปึ๊ดออกมา มีข่าวเลยว่ามีคนเห็น คนแปลกๆคนหนึ่งอยู่ใน มอนสตาร์นะครับผมเพราะงั้นแสดงว่าความหมายคือเขาให้เราตามหามีแนะนำกิจกรรมครับ ในช่วงเวลากิจกรรมนักเดินทางสามารถตามหาพ่อค้าชื่อลิเบนนะครับผม ได้ในโลกแห่งเทเวตนี่คือโลกทั้งหมดของใบเรื่องนี้นะ ในวันนั้นนักทาน ริแบต เมื่อเจอริแบตแล้วสามารถหาวัสดุที่เขาต้องการคำขอเพื่อส่งมอบวัสดุที่เขาต้องการ ครบแล้วจะมีโอกาสเปิดกล่องสินค้าหายาก ในช่วงเวลากิจกรรมริแบตจะอยู่ตำแหน่งที่แตกต่างกัน หากนักเดินทางมีโอกาสเปิดกล่องสินค้าหายากสามารถเลือกเปิดกล่องสินค้าหายากเพื่อรับรางวัล ในช่วงเวลากิจกรรมริแบตจะมอบกล่องสินค้าหายากที่ไม่ซ้ำกันให้กับนักเดินทาง7กล่อง แต่ละกล่องจะไม่สามารถรับรางวัลซ้ำได้นะครับผม ก็คือกล่องใดกล่องนั้นเลย ในแต่ละวันนักเดินทางจะได้รับโอกาสการเปิดกล่องสินค้าหายากของรีแบตเพียงครั้งเดียวหากในวันไม่ได้เลือกการเปิดกล่อง โอกาสนี้จะยังอยู่จนกว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดลงหลังกิจกรรมสิ้นสุดลงแล้วก็จะเปิดไม่ได้เพราะงั้นก็ต้องทำให้เสร็จภายในกิจกรรมนะ
ジンさんにサボっているところを見つかったら
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะวิ่งตาม
どやされちゃうよ。
หาดูสักหน่อยแล้วกันนะ
ついてこれるかな？
แต่งตัวประหลาดๆนะครับผมนี่ไงฮะ ก็ง่ายๆนะ
あそこにいるやつ
มีสัญลักษณ์ข้างบนหัว
ずっとニヤニヤしてるけど、なんかいいことでもあったのかな。
そこの子たち、この出会いも何かの縁。
ここの商人ってみんな怪しそうだよな。
おうおう、そんな風に言われるとショック。俺たちリーウェの商人はどいつも信用できる人間っすよ。が、この儲け話でやることは超簡単。君たちに日用品を毎日持ってきてもらいたいんす。最低でも中にはお金が入ってるっすよ。全部黄金屋で鋳造されたモラっす。ちょっと複雑なんすよ。でも商売に協力してくれたらその仕組みを教えてやってもいいっすよ。ふふん。だからどうすか、やってみない？
เนี่ยมันก็จะมีพูดมา ก็เลือกที่เป็น quest เลยนะเครื่องสามารถเข้าใจ สิ่งต้องการในวันนี้ก็คือเห็ดนั่นเองเห็ดนี่ก็หาตามฉากได้ทั่วไปนะครับผมเพราะงั้นเราก็แค่แลกเปลี่ยนสินค้าหายากขึ้นมา ได้โอกาสเปิด1ครั้งนะครับผม แล้วลองกดซ้ำดิ คุณได้รับไปแล้วแต่คุณสามารถดูกล่องอื่นได้นะ ก็จะเป็นเหมือน login นะครับถ้าเคสอย่างนี้ แล้วก็จะมีกล่อง1 2 3 1 2 3 6 7มีทั้งหมด7กล่อง เหลือเวลา6วัน น่าจะ7วันพอดีใช่ไหมผมขอดู เวลาเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนแล้วขอดูเวลาเอาอะไรกันดิ เรามาด้วยตัวไฟเราก็ต้องเปิดด้วยไฟ หรือต้องเปิดสายฟ้าเพื่อ overload ว่าไปนั่น ปุ้ง ก็ได้ Primogem กับอัปเกรดอาวุธนะครับ ที่เหลือเราก็ต้องรอดูนะครับว่าแต่ละกล่องจะได้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ต้องดูทีคือตอนจบเพราะสุดท้ายคือมันเหมือนว่าบังคับเปิดอยู่แล้วทีละอันนะครับ แล้วของไม่สามารถเปิดซ้ำได้เพราะฉะนั้น ของน่าจะไม่ random นะน่าจะเป็น fix หรือเปล่าอย่างนี้ดูสภาพแล้ว หรือของข้างในแต่ละคนไม่เท่ากันนะ อันนี้ผมก็ตอบให้ไม่ได้นะแต่ของผมประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ถ้าใครเลเวลถึงก็จะมี บทของโมนามาแล้วนะครับผมสามารถปลดล็อกเล่นได้แล้วนะถ้า rank ถึง ต้องใช้ rank เท่าไหร่ แต่ของเปิดได้แล้วไงของผมมาเปิดได้แล้วแต่ของคนอื่นไม่รู้นะเราก็แค่ใช้กุญแจที่เคลียร์ quest ไปเห็นไหมมันจะมีอันนี้นะที่เราสะสมไว้ก็สามารถเปิดได้ปลดล็อก แล้วก็จะเป็นในเรื่องไปนะครับผม อันนี้ขอแยกไว้ที่ทางหากแล้วกันนะ เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ กิจกรรมง่ายๆนะครับก็แค่หาของมาให้พ่อค้าแล้วเราก็แค่กดเลือกกล่องนะครับซึ่งผมก็เลือกไปแล้วนะก็ได้ของตีบวกอาวุธอย่างที่เห็นไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาลองรอดูทีนะไอ้7กล่องที่เหลือนั้นจะมีอะไรแต่ถ้า จากที่ดูจากที่อ่านมาเขาบอกว่าอย่างน้อยจะได้เอพิโม30ทุกอันมี3กล่องเอ้ยมี7กล่องนะเราคูณ3เอ้ยคูณ30เข้าไปก็น่าจะได้ประมาณ
爆弾持ちすぎたのかな。
210 เขาก็ประมาณว่าแจก210พริโมนะครับผมไว้ทำไอไปหยอดตู้นะครับและที่สำคัญเราควรทำไว้นะครับเพราะว่าเราจะมี Battle Pass สำหรับคนที่มี Battle Pass แล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีผลกับ Battle Pass ด้วยให้เลือกอันข้อ3เห็นไหมครับ กิจกรรมพิเศษนะครับส่งวัสดุให้กับผู้ขาย5ครั้งในกิจกรรมสินค้าหายากครับเราจะได้แต้ม 1,200 BP นะครับ ก็คือ1เลเวลของ BP นั่นเองนะ เพราะ1เลเวลของ BP ใช้ 1,000 แต่เราได้ 1,200 นะครับ เพราะฉะนั้น 5 วันเราไม่ควรพลาดนะครับผม อย่างน้อยมันจะช่วยให้เราปั๊ม BP ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดหรือขาดตอนอันไหนไปก็ขออภัยไปด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยครับว่าพอพลาดจุดไหนแต่จากที่ผมอ่านมาแล้ว กิจกรรมเนี้ย ไม่มีอะไรมากนะครับแค่หาของแล้วก็มาแลกของแค่นั้นเองนะครับผมและถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับผู้ชมทางด้าน YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook ก็อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไปด้วยนะครับผม และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้าสำหรับคลิปเกมเค็มจริง Impact นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หวังว่าคงจะได้ของดีๆกันนะครับ